สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ เราก็กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังของปี 2566 กันแล้วนะคะ ระยะเวลานั่นก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ เรามาเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นการวางแผนชีวิตนะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้กับตัวเองในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะครึ่งปีหลังที่จะส่งผลดีอย่างมากมากกว่าครึ่งปีแรกนะคะ เนื่องจากเหตุผลการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นเองนะคะ เริ่มต้นจากดาวดวงที่1นั่นก็คือดาวพระเสาร์ค่ะ ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายตั้งแต่1มีนาคมปี 2566 ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ และดาวพระเสาร์ได้โคจรเข้าสู่ราศีกุมนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา มรณะหมายถึงความเป็นความตายหมายถึงการสูญเสีย มรณะเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะ สุภะเป็นเรือนของความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองความสำเร็จมรณะเข้าสุภะตรงนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้คือมีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์การติดต่อกับทางไกล ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องได้ติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือติดต่อกับคนทางไกลแล้วจะเกิดความสำเร็จ เกิดความน่ายินดี หรือมีเกณฑ์การเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไกล หรือต้องเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด หรือมีชาวต่างชาติเข้ามาคลุกคลีกับคุณ มีคนต่างศาสนา มีคนที่อยู่ไกลบ้านไกลถิ่นมาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณ อันนี้จะส่งผลที่ดีนั่นเองค่ะ แต่อีกประการหนึ่งแม้ว่าดาวพระเสาร์จะโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ดี ดาวพระเสาร์เองก็ถือว่าเป็นดาวร้ายเป็นดาวบาปพระเคราะห์ค่ะเมื่อโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นการมีปัญหากับญาติการมีปัญหากับเพื่อน connection นะคะหรือว่าการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายอย่างนี้ก็ได้นะคะมีปัญหาเรื่องการดำเนินงานหรือมีคนติฉินนินทาเพราะสุภะหมายถึงชื่อเสียงหมายถึงความน่าเชื่อถืออาจจะมีคนมาพูดทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดูแย่นะคะหรืออาจจะเกิดข้อพิพาทคดีความต่างๆนานาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการโคจรของดวงดาวเนี่ยมันก็จะให้แง่มุมได้ทั้งสองแง่มุมคือในเชิงบวกและในเชิงลบนั่นเองนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าลัคนาด้วยว่าคุณจะรับมือกับสถานการณ์นั้นๆอย่างไรที่สำคัญต้องมีสติต้องมีความรอบคอบและไม่ใช้อารมณ์นั่นเองค่ะดาวดวงต่อมานะคะที่ทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือดาวมฤตยูดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาตรงนี้จะส่งผลทำให้ศัตรูแพ้ภัยเพราะดาวมฤตยูเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นเจ้าแห่งความเป็นความตายเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศเรือนเสียแบบนี้อาจจะมีการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีใครที่มีศัตรูใครที่มีคู่แข่งใครที่มีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแวะกับตัวคุณศัตรูคู่แข่งเหล่านั้นเขาจะกลายมาเป็นมิตรหรือไม่เช่นนั้นเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรคุณแล้วเขาไม่ได้มาหาเรื่องคุณแล้วต่างคนต่างอยู่แล้วอารมณ์นี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีไอเทคไอทีต่างๆนะคะก็จะมีมุมที่ดีขึ้นคุณจะสามารถหยิบหาโอกาสหยิบหาช่องทางที่จะเป็นลู่ทางของคุณเองที่จะเป็นช่องทางของคุณเองในการสร้างสรรค์และพัฒนางานดีเลยทีเดียวสำหรับชาวมิถุนนั่นเองค่ะ แต่อีกประการหนึ่งนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนก็ควรที่จะทราบไว้ว่าดาวมฤตยูนั้นเราไม่สามารถที่จะคาดการคาดเดาอะไรได้เลยเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ปัญหาเก่าๆปัญหาที่ซุกซ่อนกลับมาประทุอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมไปถึงโรคเก่าโรคประจำตัวเก่าๆที่คุณเคยเป็นกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็เป็นไปได้ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพและดูแลในเรื่องของปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะดาวดวงต่อมาที่ได้ทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือดาวพระพฤหัสค่ะซึ่งย้ายในช่วงเดือนเมษายนปี 2566 ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีเมษนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาและได้ตำแหน่งที่ดีมากๆคือเป็นราชาโชคดาวกัมมะเข้าสู่เรือนลาภะงานก่อเกิดลาภผลที่ดีค่ะนะคะคุณจะมีกำไรจากการทำงานคุณจะมีความสำเร็จคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูคุณจะมี คนรอบข้างที่ให้การยอมรับในตัวคุณนะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะจะเป็นช่วงที่ คุณจะสามารถโด่งดังได้ในวงการในสายงานของคุณชาวมิถุนนะคะคุณไม่ต้องห่วงเลยนะหยิบจับงานอะไรในระยะนี้มีโอกาสสูงมากที่จะสำเร็จ เพราะดาวการงานมาเป็นลาภมาเป็นผลแบบนี้นะคะก่อเกิดผลกำไรนะคะมีเกณฑ์ที่จะรุ่งเรืองในวงการในสายงานอย่างแน่นอนนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เกิดขึ้นในฉับพลันทันใด ชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็ต้องผลักดันตัวเองต้องกระตือรือร้นการโคจรของดวงดาวนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งค่ะแต่ตัวคุณและการปฏิบัติตัวของคุณนั้นเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ดวงชะตาของคุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะขยับดีและก้าวหน้านั่นเองค่ะดาวดวงต่อมานะคะนั่นก็คือดาวพระราหูต้องอธิบายกันให้ทราบอย่างนี้ค่ะว่าดาวพระพฤหัสที่โคจรอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้ได้ร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมันก็อาจจะยังไม่ได้ส่งลาภผลที่เต็มที่ให้กับคุณนะคะดีก็เหมือนดีไม่สุดไปก็เหมือนไปไม่สุดนะคะเพราะฉะนั้นพอวันที่17ตุลาคมปี 2566 ดาวพระราหูนี้จะทำการโคจรย้ายออกจากเรือนลาภะของดวงชะตาแล้วและดาวพระราหูดวงนี้ก็จะทำการโคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเหลือเพียงดาวพระพฤหัสดวงเดียวอยู่ในเรือนลาภะดาวพระพฤหัสเขาก็จะทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีดาวดวงอื่นมาคอยยันมาคอยค้ำแล้วนะคะเขาจะส่งพลังส่งอิทธิพลเต็มที่ก่อเกิดลาภผลเต็มที่ส่วนดาวพระราหูออกจากลาภะแล้วไปอยู่ที่ภพเรือนใดก็ไปอยู่ที่ภพกัมมะไปอยู่ที่ภพการงานนั่นเองค่ะดาวพระราหูก็จะไปเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศมากขึ้นงานของคุณออกสื่อมากขึ้นงานของคุณต้องอาศัยการพลิกแพลงมากขึ้นนะคะมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะไปกระตุ้นตรงจุดนั้นผู้หลักผู้ใหญ่การเอ็นดูนะคะการพลิกแพลงการใช้ไหวพริบสติปัญญาก็จะมากขึ้นในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะท้าทายชาวลัคนาราศีมิถุนในอีกขั้นในอีกระดับเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเช็คลึกลงในรายละเอียดในช่วงที่ดาวพระราหูทำการโคจรยกย้ายกันอีกครั้งส่วนโดยภาพรวมนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดวงชะตาจะค่อยๆขยับปรับเปลี่ยนดีขึ้นสมัยมองว่าโอกาสเนี่ยมันจะดีมากกว่าช่วงครึ่งปีแรกช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเจอสถานการณ์เจอกับเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะเป็นในเชิงลบมากกว่าเชิงบวกแต่ในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นลักษณะที่เจอสถานการณ์ในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบนั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งมวลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ